สิได้มาแกงหวายแล้วครับท่านผู้ชม มักคือกันบ่ครับเมนูนี้ หม้อกระทะค้างไฟลงไปครับ โอ้ ขมอำลำแซ่บเด้อครับ มื้อนี้สิได้มาแกงใส่เห็ดเฟืองครับ เห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟาง นี่สูตรของผม ผมจะใส่น้ำยานางครับท่านผู้ชม น้ำยานางลงไปเลยครับ หวายสดๆ แล้วครับ ลงไปเลย ผมจะใส่ข้าวเบียร์นำเด้อครับท่านผู้ชม บางท่านอาจสิบ่ใส่ก็แล้วแต่มักครับ ใส่บ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าสำหรับสูตรของผม ผมใส่ข้าวเบียร์นำ ข้าวเบียร์กับพริกแห้งแล้วครับนี่ เดี๋ยวสิได้มาละลายข้าวเบียร์ก่อน เดี๋ยวมันสิติดก้นหม้อกับติดทัพพีครับ เดี๋ยวละลายมันก่อนข้าวเบียร์ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อน ผมยังสิเทข้าวเบียร์ลง ผมจะใส่ตะไคร้นำเด้อครับท่านผู้ชม นี่ตะไคร้ลงไปเลยหอมๆ โอ้ น้ำก็ร้อนดีขนาดท่านผู้ชม ข้าวเบียร์ลงไปเลยแหละครับ นี่ผมละลายน้ำไว้กับหมากพริกแห้งลงไปเลย ใส่ข้าวเบียร์นำ น้ำมันสิข้นอุจุเข้มข้นดีครับท่านผู้ชม ตามด้วยหวายเลยครับ หวายสดๆ ลงไปเลย โอ้ เมนูนี้มักขมอำลำแซ่บครับท่านผู้ชม หวาย ไผมักรสชาติขมๆ แบบนี้นี่แซ่บเด้อครับ ปรุงเครื่องเลยครับท่านผู้ชม น้ำปลาร้า นี่ลงไปหลายๆ จักหน่อย น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวครับท่านผู้ชม ผงนัวลงไปเลย โอ้ ลงไป อยากลวงจักหน่อยอยู่ผงนัว <laughs> น้ำปลาครับหน่อยหนึ่ง นี่ จะมีแค่นี้ครับท่านผู้ชม เครื่องปรุง คนข้าวเบียร์จักหน่อย เดี๋ยวมันจะติดหม้อก้นกระทะ แซ่บๆ แล้วครับ แกงหวาย น้ำยานางเข้มข้นขนาดเลย โรยด้วยลูกโดดครับ หมากเผ็ด ผมจะใส่ผงปรุงรสนำท่านผู้ชมหน่อยหนึ่ง ว่าผมมักมันนัวดี ผงปรุงรสนี่ลงไปจักหน่อย โอ้ ไฟกล้าดีขนาด นี่ ตามด้วยเห็ดเลยครับ เห็ดฟางลงไปเลย โอ้ เห็ดบดก็เข้ากันท่านผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้ผมได้เห็ดฟาง นี่ ลงไป เห็ดฟางลงไปเลย ไฟกล้าปานนี้คราวเดียวเดี๋ยวก็สุกแล้วท่านผู้ชม เห็ดกับหวาย ขาดบ่ได้เลยนี่ครับ ผักขาลงไปเลย ตบท้ายด้วยผักอีตู่ โอ้ หอมๆ สดร้อนๆ มาสดร้อนๆ นำกันท่านผู้ชม ขมๆ แซ่บๆ ขมอำลำ แกงหวายใส่เห็ดครับผม ท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บบ่ มันก็สุดยอดเท่านั้นแหละครับ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ อาหารอีสานบ้านๆ คือเก่าแหละครับท่านผู้ชม สุกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ กลิ่นหอมขนาดเลย กลิ่นไหม เป็นตาแซ่บคักขนาดครับนี่ แกงหวายใส่เห็ด แกงหวายใส่เห็ดฟางครับผู้ชมเบิ่ง ตาแซ่บบ่ มาซดนำกันครับ ซดร้อนๆ แกงหวายแกงหน่อไม้ล่ะแซ่บคือกันนี่ แต่มื้อนี้ได้แกงหวายครับท่านผู้ชม ขมๆ อำลำ มาซิมเบิ่งก่อนครับ โอ้ย บรรยากาศเช้าๆ แบบนี้ท่านผู้ชม ก่อนไปทำงานแหละครับ ซดร้อนๆ ขมอำลำครับท่านผู้ชม ขมอำลำนัวๆ ซะล่ะ โอ้ ข้าวเหนียวบ่ทันสุกซื่อๆ ครับ ข้าวเหนียวสุกนี่มาจ้ำเปะแล้วนี่ สุดยอดครับ เบิ่งตอนหวาย ขมๆ อำลำตอนหวาย มามามาครับท่านผู้ชม ขม ขมแซ่บ มามามาครับ โอ้ย นี่แหละครับ รสชาติที่ใส่เลย แกงหวายใส่เห็ด ขมอำลำแซ่บๆ นำกันครับผม มามามาครับ